ความดีที่ตัวเจ้าของเฮ็ดมา ความจริงใจ ในหน้าที่การงาน ความซื่อสัตย์ ต่อ เอฟ ซี หรือ ครอบครัวนะครับ สิ่งนี้ มันเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เลา ถือว่าเป็นบุญกุศลของเลานะครับ เฮ็ดให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับตอนนี้ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน เนาะครับ แล้วตอนนี้ ล่าสุด ศิลปินหน้าใหม่ที่สิเอาเข้ามา ในค่ายโตเกียวมิวสิคครับ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศิลปินหน้าใหม่นี่ ทั้งที่เล่าบอกว่านะครับได้ติดตาม มานานแล้ว เห็นน้องเป็นคนมีความสามารถนะครับเนาะ เว้าง่ายๆ ผู้ใดที่เอามาที่เราเห็นตอนนี้ส่วนมากอะเป็นคนที่ มีความกตัญญูครับ ขนาดเห็น ในแพลตฟอร์มหนึ่งเนาะครับน้องมีความสามารถขนาดไหนครับร้องเพลง บ่ได้อิหยังมากมายครับบ่ได้เป็นคนเด่นคนดัง ด้วยบุญวาสนาเนาะครับเนาะสิเว้าว่าจั่งซี้ก็ได้ อืม ถือว่าน้องนี่ดวงดีเป็นอย่างมากเด้อครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านมองเห็นความสามารถของน้องสิเอาเข้ามาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิค ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยล่ะครับ บ่ได้ปั้นอิหยังยากหรอกครับน้องเก่งอยู่แล้ว พี่น้องก็คงสิเห็นล่ะครับว่า น้อง เสียงนี่ครับคล้ายๆ ไผ่พงศธรด้วยซ้ำนะครับ เอกลักษณ์ของน้องง่ายๆครับบ่ต้องมีหยัง ปอนๆครับ บ่ต้องไปเสริมบ่ต้องไป ปั้นใส่เงินหลายครับ แม่นจะได้น้องร้องนี่เฮ็ดง่ายๆคนก็มักดอกครับมันม่วนตา แล้วก็ น้องนี่มีเสน่ห์ในตัวพี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับ แล้วยิ่งผู้ใหญ่บ้านนี่ครับ เอาเข้ามา เว้าง่ายๆก็คือ เติมสีสันให้จักหน่อย นั่นล่ะครับ มันสิไปไสไกลครับ ทุกอย่างทุกแนวมันก็มีพร้อมแล้วครับ แต่สำคัญเลยครับผมบอกเลยว่าน้องให้มีความกตัญญู ต่อค่ายต่อองค์กรของตัวเจ้าของครับ ให้ฮักองค์กรตัวเจ้าของนำ ผู้เพิ่นเอาเข้ามานั่นครับ ความกตัญญูเนี่ยสำคัญครับ บ่แม่นว่ามีชื่อเสียงแล้วสิไป ตามของตัวเจ้าของนั่นล่ะครับ จุดจบตัวเจ้าของ เราต้องสำนึกครับ มันสิเจริญเองดอกครับ มันสิหลายแนวเข้ามาเงินทองชื่อเสียงมันเข้ามานำกันครับ บางคนมันบ่คิดจั่งซั้นครับ บางคนมันว่าตัวเจ้าของไปจั่งซั้นแล้ว เออ มันก็ไปครับ พอมาอยู่แล้วก็คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก จักสิคับหยังแล้ว อืม คนเราถ้าอยากใจมันบ่อยู่แล้ว มันไปแล้วก็ไปครับ ก็บ่ต้องไปรั้งก็แค่นั้นล่ะครับ ถ้าคนบ่มีความกตัญญู มัน มันก็ได้ส่ำนั้นล่ะครับ คนเอาเปรียบเทียบหลายแนวครับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ ทุกคนเห็นครับ ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นแหน่ ว่ามันเป็นจั่งใด บ่ต้องไปบรรยายหยังหลายแล้วครับ เพราะว่า เอฟ ซี เราก็คงรู้เรื่องราวที่ผ่านมา เดี๋ยวรอเบิ่งครับ น้องคนนี้สิเป็นจั่งใด ได้ยินข่าวว่าเป็นคนทางร้อยเอ็ดครับ คนทางโพนทอง แม่นบ่ครับ ทั้งที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ ก็รอเบิ่งครับ อี พี เจ็ด วันที่สิบเอ็ดนี่ มันสิเป็นแนวจั่งใดอีก ลองเบิ่งติครับผู้ใหญ่บ้านปั้นผมว่า โอ้ มันบ่เกินความสามารถของเลาดอกครับ เอฟ ซี เลาหลายขนาดใดครับ ทุกคนรู้ดีว่าเลามีชื่อเสียงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ กี่ปีมาแล้วครับ แต่ปานนั้นคนก็ยังเข้าใจผิดก็มีว่าเลามาเกาะคนอื่นดัง เบิ่งให้ดีเด้อครับ ประวัติเลามากี่ปีแล้วครับ อยู่ในวงการนี้มาโดนขนาดใดครับ บางคนมันบ่คิดจั่งซั้นครับ อืม มันมีครับ เว้าออกมาก็มี พี่น้องก็คงสิรู้ดอกครับว่าไผแหน่เนาะครับ ก็ช่างเถาะครับ เมื่อเพิ่นคิดจั่งซั้นแล้ว ความจริงก็คือความจริงครับ บ่ได้ไปสะออนหรือว่าดีใจหรือเสียใจนำเพิ่นครับ ในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่า เราก็เฮ็ดหน้าที่ของเราต่อไปให้มันดีที่สุดครับ มันบ่มีหยังยากเดะครับ เพราะว่ามันเดินออกมาแล้ว มันก็เป็นตามทางของเราแล้ว สิมาบังคับเราอิหยังมันก็บ่ได้แล้ว สิมาให้ตามทางของเขาบ่แม่นครับ ผู้ใหญ่บ้านถึงอายุเลาบ่หลายก็จริง แต่เลาสามารถบริหารคนในองค์กรได้นะครับ อย่างที่เห็นเห็นบ่คั่นครับโตเกียวมิวสิคคราวเดียวนี่เป็นใดนี่ งานข้ามปีล่ะ เพราะหยังครับ เพราะเราเป็นคนที่ มีอัธยาศัยดี เราเป็นคนจริงใจเด้เราบอกจั่งซี้ก็ตาม แล้วก็เว้าไปสไตล์ลาวนี่คือสไตล์ของไผของมันครับ บุคลิกก็เป็นแบบนี้ สิไปให้อ้อนวอนเฮ็ดให้คือบุคลิกคนอื่นมันก็บ่แม่นครับตัวตนเจ้าของก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ สิไปเฮ็ดจั่งใดคันคือหมู่บ่ลอกเลียนแบบเขาซั่นบ่ บ่แม่นครับ สไตล์ไผสไตล์มันครับ เห็นเพิ่นกินข้าวกับ ใบบักขาม สิจะกินนำเพิ่นซั่นบ่หาเฮาอยากกินแจ่วเผ็ดๆนั่นดิ เออนั่นล่ะครับ นี่คือบุคลิกของผู้ใหญ่บ้านที่เราเป็น เราเฮ็ดแบบนี้สไตล์ของเราการสิสร้างโตเกียวมิวสิกมันก็เป็นสไตล์ของเรา นี่ มันต้องเป็นแบบนี้ล่ะครับ คนเห็นว่าลาวประสบความสำเร็จบ่คั่นครับ บ่ได้มีเรื่องอิหยังกับผู้ใดเด้ครับไปก็ตามสัญญาตามสัจจะ คำเว้าของตัวเจ้าของ รับงานมันต้องจั่งซั้นครับ ถ้าบ่มีสัจจะ เดี๋ยวก็มีการฟ้องร้องกัน เห็นอยู่ครับเต็มอยู่เกลื่อนอยู่จั่งซั้นนะครับ ย้อน บ่เป็นไปตามคำเว้า สัญญาก็มีครับ ผู้ใดบางเทื่อนะครับ สัญญาแค่บ่ได้เขียนสัญญาปากสัญญาใจนี่ครับทุกคนมันฮู้ดีครับสัจจะนั่นนะครับ ถ้าคนมีสัจจะ มันมีแต่ เจริญไปหน้าครับ อืมลองเบิ่งติล่ะครับเฮ็ดหยังก็ตาม ถ้าบ่ตามตัวเจ้าของที่เว้าหรือสัญญาน่ะโอ้ยากครับ สิมาแต่ฉีกสัญญาฉีกสัญญานั่นเบิดปีเบิดชาติบ่ผู้ใดสิไปเชื่อถือครับ อืมลองเบิ่งโลดครับ มันเห็นอยู่แล้วครับ หลักฐานชัดๆบ่ต้องไปหยัง ทุกคนฮู้ดีแล้วครับเห็นเองครับบ่ต้องมีผู้ใดมาจูงดังให้ไป คิดตามนะครับ เพราะหยังเพราะเฮาพิจารณาเองได้ครับว่ามันเป็นจั่งใดเรื่องจริง